สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับ วันที่ 18 เดือน 11 ปี 2024 ครับ พบกับผมริวเชรกรนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับ วันนี้นะครับ SET Index ครับ ปรับขึ้นนะครับ บวก 10.15 จุดครับ บวก 0.7% ปิดที่ระดับ 1,452.78 จุดครับ มูลค่าการซื้อขายครับ 3.83 หมื่นล้านบาท โดยจำนวนหุ้นที่ปรับขึ้นมี 287 บริษัทครับ หุ้นที่ปรับลงมี 238 บริษัทครับ โดยดัชนีปรับขึ้นในทิศทางเดียวกับตลาดเอเชีย โดยหุ้นกลุ่มที่ปรับขึ้นพยุงดัชนีครับ คือกลุ่มพลังงานครับ GULF และกลุ่ม Transport ครับ AOT ส่วน sector ที่ปรับลงกดดัชนีครับ คือกลุ่มอาหารครับ TU และกลุ่มเกษตรครับ STA TEGH ครับผม อันนี้มาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับ กลุ่มแรกครับ KBank ครับ บวก 1.02% BBL บวก 1.68% SCB บวก 0.44% KTB บวก 0.49% โดยหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ ปรับขึ้นในทางเดียวกัน รับข่าวบวกนะครับ จากมุมมองเศรษฐกิจไทยดีขึ้น หลังสภาพัฒน์ครับเผย GDP ไตรมาส 3 นะครับ ปี 2567 โต 3% year on year ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ 2.4 ถึง 2.7% และหากอิงสภาพัฒน์คาดทั้งปี 2024 โต 2.6% ทำให้คาดการ Q4 นะครับ ปี 2024 เนี่ยจะเติบโตสูง 3.8% year on year และหุ้น top pick ของกลุ่มธนาคารคือ KBank และ KTB ครับ ต่อมาครับโมชิครับ วันนี้บวกไป 2.11% ครับ โดยหุ้นปรับขึ้นนะครับจากมุมมองเชิงบวกต่อแนวโน้มผลประกอบการ โดยแนวโน้มกำไร Q4 ปี 2024 เนี่ยคาดจะเติบโตดี year year QQ นะครับ และแนวโน้มปี 2025 เนี่ยเป้ารายได้เนี่ยบวก 15-20% เทียบกับที่เราคาดนะครับบวก 22% จาก 1 ครับ Same Store Sales Growth 3-5% 2 ครับ จากสาขาใหม่ยังเร่งตัว 40 แห่ง เทียบกับปี 2024 เนี่ย 34 แห่งครับ โดยโมชินะครับยังคงเป็นคำแนะนำ buy นะครับที่ target price 64 บาทครับ ต่อมาครับปตท GC นะครับบวก 3.73% ครับ ราคาหุ้นปรับขึ้นนะครับ ประเมินตลาดให้น้ำหนักผลประกอบการ Q4 ปี 2024 เนี่ยที่ขาดทุนน้อยลงครับ Q&Q และพลิกกำไรใน 2025 หลังค่าใช้จ่ายคงที่ลดลงครับ และฝั่งปิโตรเคมีอัตรากำไรเนี่ยฟื้นจากสาย Olefins นะครับและ Performance Material คงมุมมอง Q3 ปี 2024 เป็นจุด bottom ครับ ก็เลยคงคำแนะนำ Trading Buy ที่ Target Price 30 บาทต่อหุ้นครับผม ต่อมาครับ TU ครับ วันนี้ลบไป 2.16%ครับ โดย TU นะครับปรับลงจากกระแสข่าวว่าทางยุโรปเนี่ยมีการสุ่มตรวจปลาทูน่ากระป๋องนะครับ แล้วพบสารปนเปื้อนปรอทนั่นเองครับ วันนี้ก็เลยลบไป 0.6% นะครับ สุดท้ายครับ เป็นกลุ่มอิงท่องเที่ยวนะครับ โดยประกอบด้วยเอราวัณครับ บวก 6.63% AOT บวก 0.53% AAV บวก 1.41% Centel บวก 3.47% และ AWC บวก 4.71% ครับโดยหุ้นกลุ่มอิงธุรกิจท่องเที่ยวนะครับโรงแรมปรับขึ้นเด่นครับตอบรับ1นะครับภาคท่องเที่ยวไทย Q4 ปี 2024 เนี่ยเป็นช่วง High Season ครับ 2 การรายงานตัวเลขยอดผู้ใช้บริการสนามบิน AOT นะครับออกนอกประเทศชี้นำนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับในช่วง 1-16 พฤศจิกายนนะครับสูง 105% ของ Pre-COVID ขณะที่มองภาพรายสัปดาห์ยังอยู่ในโมเมนตัมนะครับมากกว่า Pre-COVID มอง หนุนหุ้นท่องเที่ยวนะครับฟื้นต่อครับเชิงกลยุทธ์เนี่ยเรายังคงแนะนำนะครับให้เป็นสะสมต่อเนื่องโดยหุ้นที่กำลังเริ่มฟื้นตัวจากโซนฐานนะครับซึ่งเชื่อว่ามีโอกาสที่จะ outperform ต่อเนื่องไปจนถึงปลายปี 2024 จนถึงต้นปี 2025 ครับผม สำหรับวันนี้เก่งหลังเกมสรุปประเด็นเสร็จก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ